สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับผมเรื่องใกล้ตัวความรู้ประกันภัยรถยนต์ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง รถแต่งซิ่งเนี่ย ประกันรับไหม นะครับ รถแต่งซิ่งเนี่ยซึ่งใครๆก็แต่งนะครับอยู่ที่ว่าแต่งมากแต่งน้อย ตรงนี้เนี่ยประกัน รับนะครับ แต่เป็นบางบริษัทเท่านั้น นะครับ ซึ่งถ้าจะรับเนี่ยก็ต้องไปดู มูลค่านะครับที่เราแต่งมาเนี่ย เอามาคำนวณเป็นเบี้ย นะครับแล้วส่งให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าลูกค้าเนี่ยพอใจรับราคาได้ไหม นะครับ แต่ส่วนมากที่มีนะครับ คือจะบวกมูลค่าเพิ่มของทรัพย์สินที่แต่งมานะครับแล้วก็มาคำนวณเป็นเบี้ยซึ่งราคาเนี่ย สูงนะครับ หรือ บางบริษัทเนี่ยอาจจะไม่รับ เลยนะครับ เพราะอะไรนะครับมองว่าเป็นความเสี่ยงนะครับรถแต่งซิ่งมีความเร็ว สูงนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับก็มีเหมือนกันที่รับ นะครับ แต่เราสามารถที่จะ ปฏิเสธส่วนที่จะให้คุ้มครองเพิ่มได้ นะครับ นี่ก็มาให้ความรู้กันนะครับเรื่องรถแต่ง รถซิ่ง ทำประกันได้นะครับ นะ ถ้าสงสัยข้อไหนหรืออยากสอบถามความรู้เรื่องใดก็คอมเมนต์ไปเลยนะครับ แล้วผมจะมา หาคำตอบให้นะครับไงก็ฝากกดติดตาม ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำคลิปใหม่ๆมาลงนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ